自我介绍。
Self-introduction.
การแนะนำตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสารในภาษาจีน เราจะเรียนรู้คำทักทายพื้นฐาน เช่น 你好您好大家好你好吗早上好对不起谢谢再见 เป็นต้น รวมถึงคำทักทายในทุกช่วงเวลาของวัน
你好 สวัสดี ใช้กับเพื่อนหรือคนที่อายุน้อยกว่า
您好 สวัสดี ใช้กับผู้ใหญ่หรือคนที่เคารพ
大家好 สวัสดีทุกคน ใช้เมื่อทักทายกลุ่มคน
你好吗 สบายดีไหม 我很好，谢谢 ฉันสบายดี ขอบคุณ
早上好
สวัสดีตอนเช้า
对不起 ขอโทษ 谢谢 ขอบคุณ
再见 ลาก่อน
การแนะนำตัว 我叫 ฉันชื่อ 我叫小明 ฉันชื่อเสี่ยวหมิง 我是 ฉันคือ 我是学生 ฉันคือนักเรียน
我来自 ฉันมาจาก
我来自泰国 ฉันมาจากประเทศไทย
你好，我叫小明，我是学生，我来自泰国。
สวัสดี ฉันชื่อเสี่ยวหมิง ฉันเป็นนักเรียน ฉันมาจากประเทศไทย
你好，我叫李娜，我是老师，我来自中国。
สวัสดี ฉันชื่อหลี่น่า ฉันเป็นครู ฉันมาจากจีน
谢谢大家。